ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มตะข่อยข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชาละวัน
เข้า ออกมาแล้ว เร็วทันใจไวทันตาต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความปาชัยล่องน้ำแดงสิงห์รณกิจเจอกับเรือไขไม่เจอเจอกับเรือดีไม่ธรรมดาแก้วมณีรัตน์บางไผ่อำเภอบางพุนาจังหวัดพิจิตรต่างคนต่างพายกันมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงนุ่มปฏิพัฒน์ขออภัยสิงห์รณกิจพายแรงพายแรงพายแรงจะแซงจะมองตามสายตาเอาเลยเจ้าบอลลูกพ่อเรือดีมีคำนำหน้าว่าแก้วมณีรัตน์วัดบางไผ่เอาเลยพายหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว้าแล้วประมาณ350 เมตรสุดท้ายถ้าอย่างนี้บอกว่าฉีกความมันอีกแล้วครับบอกว่าอยู่ๆบรรยากาศก็เรือ3ติดที่พายครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่ารณฤทธิ์รณกิจบอกว่าจะพายแรงแจงหนีจะดีรอดปลอดภัยเมื่อไอ้หนุ่มน้อยหน้าบอลคนบางไผ่บางนั่งน้องบอลบอกว่าสู้ตายสู้ตายถวายวัดด้วยสู้ตายถวายวัดกันแก้วมณีรัตน์พายแรงจะแซงได้หรือไม่ได
เอาละเว้ยไอ้คู่นี้ถือว่าต่างคนต่างยังไม่ขอแต่คู่กี้สูสีคู่กี้สูสีมีกันมาอยู่ที่บ้านสิงห์รณกิจสิงห์รณกิจจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อจักว่าแก้วมณีรัตน์แก้วมณีรัตน์ไล่เบียดไว้ไล่เบียดไล่เคาะไล่เบียดไล่เคาะไล่ตามไล่ดันไล่ดูดไล่กระซวกมาแล้
้
ว่าแล้วในระยะสุดท้ายประมาณสัก60
ว
เมตรแม่น่าจะไม่ไหวครับเพราะว่าไล่เบียดยังไงก็ไล่เบียดไม่ทันในน้ำเรือดีสิงห์รณกิจค่อยๆปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย
The winner is สิงห์รณกฤษ from Red Zone. 这轮的获胜者是สิงห์รณกฤษ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินล่องน้ำน้ำแดง สิงห์รณกิจเป็นเรือชนะ สิงห์รณกิจเป็นเรือชนะครับพี่น้อง